ว้าว สวัสดีค่ะ ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นการเยี่ยมชมโครงการที่บรรยากาศชิลมากๆเลย เพราะว่าเราอยู่ที่ศรีราชาค่ะ กับที่ตั้งของคอนโดมิเนียมที่ชื่อว่า Sea Dream at ศรีราชา เป็นคอนโดมิเนียมที่อยู่ติดริมทะเลแบบนี้เลย บรรยากาศเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆค่ะ ซื้อไว้เป็นบ้านพักผ่อนตากอากาศได้เลย หรือซื้อไว้ลงทุนก็ยังน่าสนใจ เพราะว่าการใช้ชีวิตในด้านอื่นๆ แถวนี้รองรับได้ทั้งหมด ไปตลาดบางพระ ไปตลาดหนองมน 10 นาทีเท่านั้นเอง หรือว่าโรบินสันศรีราชาก็ 15 นาที ระยะห่างจากเซ็นทรัลชลบุรีก็สักแค่ 20 นาทีเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าตำแหน่งที่ตั้งของโครงการเนี่ยอยู่ในซอยเลียบชายหาดกัปตันยุทธค่ะ อยู่ตรงไหนไม่ยากค่ะ ก็คืออยู่บนถนนสุขุมวิทนี่แหละ ห่างจากถนนใหญ่สัก 500 เมตรเท่านั้นเอง จุดสังเกตง่ายๆค่ะ จะมีโรงงานของ CPF อยู่ตรงข้ามกับซอยเลย แล้วก็ไม่ยากด้วย เพราะว่าป้ายโครงการของเขาเนี่ยชัดเจนเลยแหละ มาง่ายมากๆ จากกรุงเทพมหานครมาตรงนี้ทราบกันดีค่ะ ขับรถแบบสบายๆนะคะ ไม่ต้องรีบเลย ไม่เกิน 2 ชั่วโมงถึงคอนโดของเราแน่นอน ไปดูค่ะ สำหรับคอนเซปต์ของ Sea Dream ศรีราชานะคะ ง่ายๆเลยค่ะ คนที่พักอาศัยอยู่ในอาคารนี้จะต้องได้ความเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวมากที่สุด เพราะฉะนั้นคอนโดแห่งนี้ low rise 8 ชั้น มีเพียงแค่ 62 ยูนิตเท่านั้นค่ะ เป็นห้องที่ให้พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ก็คือทั้ง 1 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องนอน พื้นที่ใช้สอยจะเริ่มจากประมาณ 35 ตารางเมตร ขึ้นไปจนถึง 40 ตารางเมตรค่ะ แล้วก็นี่ก็คืออาคารสไตล์โมเดิร์นค่ะ แต่ที่นี่มีดีไซน์ให้มีบางส่วนยุบเข้าไป บางส่วนก็ยื่นออกมา นั่นทำให้ตึกของเราเนี่ยดูมีมิติที่น่าสนใจมากขึ้น แล้วก็ถ้าสังเกตให้ดีนะคะ ทุกๆห้องของอาคารนี้ของตึกนี้จะใช้กระจกเป็นผนังบานใหญ่เลยทีเดียว แล้วก็มีระเบียงขนาดใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยู่ในห้องพักเราก็สามารถชมวิวได้อย่างสบาย หรือว่าจะออกมาเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้อย่างสะดวกเหมือนกัน และนอกจากนี้ค่ะ Facility ของที่นี่อยู่บริเวณชั้น ground ทั้งหมดเลยนะคะ ชั้น G ก็มีทั้งส่วนของโถงล็อบบี้ต้อนรับนะคะ มีพื้นที่สำหรับนิติบุคคลเตรียมไว้ให้เรียบร้อย และในส่วนของ outdoor ก็ยังมีสระว่ายน้ำระบบเกลือด้วย แยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ มีพื้นที่สวนสำหรับพักผ่อน แล้วก็ เดินลงชายหาดได้อย่างสบาย และนอกจากจะอยู่ได้อย่างสงบแล้วก็สบายแล้วเนี่ยต้องมีความปลอดภัยด้วยค่ะ ที่นี่ถือว่าเหนือกว่ามาตรฐานนะคะ เพราะว่าทางเข้าจากด้านหน้าที่ติดถนนซอยเนี่ยเวลาที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นรั้วเลยค่ะ เป็นประตูรั้วที่เปิดปิดด้วยรีโมทคอนโทรลแล้วก็จะมีรปภ.กล้อง CCTV รักษาการตลอด 24 ชั่วโมงด้วย จะเข้าอาคารนะคะ นอกจาก Access Card ที่มีอยู่ทั่วไปแล้วเนี่ยจะต้องสแกนลายนิ้วมือด้วยแหมสุดยอดจริงๆ เข้าไปดูห้องตัวอย่างดีกว่า มาแล้วค่ะ วันนี้ห้องพักของ Sea Dream at Sriracha เรามาดูกันเป็นห้องแบบ 2 ห้องนอนนะคะ กับอีก 1 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยรวมของห้องนี้ประมาณ 36 ตารางเมตรค่ะ แล้วก็ในห้องก็ยังมีเฟอร์นิเจอร์ Index เตรียมไว้ให้ครบชุดเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละส่วนนะคะ Layout ของห้องอยู่คอนโดริมทะเลแบบนี้ก็ต้องเป็น Layout ในแบบที่เรียกว่าสไตล์รีสอร์ทค่ะ นั่นก็คือเข้ามาจากด้านหน้าปุ๊บ ก็จะมีส่วนของ pantry ชุดครัวเตรียมเอาไว้ให้ ลึกเข้ามาด้านในนี่เลย โต๊ะอาหารขนาด 2 ที่นั่ง ชุดนี้ก็ได้ไปด้วยนะคะ แล้วก็ด้านในสุดของห้องนี้ก็คือไฮไลท์ค่ะ เป็น living room ที่ได้ทั้งโซฟารูปตัว L ชุดนี้นะคะ โต๊ะกลาง ชั้นวางของ แล้วก็อยากให้ดูที่บรรยากาศมากกว่า เป็นห้องที่อยู่ติดระเบียง เพราะฉะนั้นบรรยากาศดีมากๆ ไปดูที่ระเบียงกัน นี่ค่ะ จาก Living เราก็เข้ามาที่ Master Bedroom ค่ะ นี่เลยกั้นสัดส่วนความเป็นส่วนตัวด้วยบานสไลด์แบบนี้นะคะเฟอร์นิเจอร์ในห้องนี้ที่ได้ไปด้วยก็คือเตียงค่ะ 6 ฟุตนะคะเนี่ย King Size มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็ที่ชอบที่สุดก็คือผนังเป็นกระจกบานใหญ่มากๆ สามารถชมวิวทิวทัศน์ได้แบบเต็มตาเลยทีเดียว แล้วก็ด้านนี้มาดูในส่วนห้องนอนที่ 2 นะคะ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เห็นดีไซน์แบบนี้ในกรุงเทพมหานคร แต่เพราะว่าที่นี่เป็นคอนโดอาจจะออกไปกึ่งๆ แนวตากอากาศนิดนึง เพราะฉะนั้นห้องนอนที่ 2 จะกั้นด้วยกระจกบานสไลด์ขนาดใหญ่แบบนี้ นั่นก็คือเขาต้องการให้เวลาที่เรามาเที่ยวพักผ่อนกันเนี่ยพื้นที่ต่างๆ มีความต่อเนื่องถึงกัน แต่ถ้าอยากได้ความเป็นส่วนตัวนี่ค่ะ แค่ปิดกระจกหรือว่ามีผ้าม่านเติมเข้ามาอีกหน่อยนึง ก็ได้ความเป็นส่วนตัวทั้งสองห้อง และการเข้ามาสู่ห้องนอนที่ 2 ก็สามารถเข้าจากด้านนี้ได้ด้วย Sea Dream at Sriracha นะคะ เป็นคอนโดมิเนียมตากอากาศที่น่าสนใจค่ะ อย่างแรกเลยก็คือทำเลที่ตั้งของโครงการ อยู่ติดหาดติดทะเลจริงๆ ไม่มีถนนกั้น ตัวโครงการก็ไม่ใหญ่ ผู้คนก็ไม่สับสนวุ่นวาย ได้ความเป็นส่วนตัวดีจริงๆ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทำเลของศรีราชาเนี่ยแนวโน้มการพัฒนาการเจริญเติบโตมีสูงมากๆ และตอนนี้โครงการเองก็เพิ่งอยู่ในช่วง presale เท่านั้นเอง ราคาที่ตั้งขายต่อตารางเมตรเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆ อย่างที่บอกค่ะ ไม่ว่าจะซื้ออยู่เองหรือว่าซื้อลงทุน แนวโน้มของผลตอบแทนในอนาคต ก็น่าจะพึงพอใจได้ โครงการจะเริ่มสร้างในกลางปีนี้นะคะ แล้วก็กลางปีหน้า 2561 ก็น่าจะสร้างเสร็จเรียบร้อย พร้อมให้เข้าอยู่ แต่ว่าตอนนี้คุณสามารถเข้ามาดูที่สถานที่ตั้งจริงของโครงการได้เลยค่ะ Sea Dream at Sriracha ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ